ตะลุยกินนะคะ งบ ห้าร้อย บาทนะคะ ตลาดนกฮูกเรามาดูกันว่าเราได้อะไรมากินกันบ้างนะคะมะม่วงของเปรี้ยวของดองต่างๆ เธอดูเห็นแผงหมึกย่างไม่ได้มาละสิบบาทนี้นะไข่แท้เลยเนาะม่อนดองซีอิ๊วแล้วก็เป็นกุ้งดองซีอิ๊วบอลกุ้งชิมหน่อย ดู ขายไงคะ หม้อหนึ่งเลยเหรอ <laughs> ฮะแถมด้วยเหรอโอ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นแก้วแก้วเท่าไหร่คะ สี่สิบกับห้าสิบ
เกินไหม เกินงบไหมดูดิ
ห้าสิบแต่เรามีงบเหลือแค่สามสิบห้าบาท จะต้องเกินงบอีกแล้วเหรอรอบนี้หม่าล่าอย่างนี้ แม่ค้าบอกไข่แท้เลย จิ้มซีฟู้ด นี่ เสียดายอ่ะลูกนี้กินเลยถ้าซื้อโตเกียวมาเนาะควรกินเลยไม่งั้นน่ะมันหมดอารมณ์แล้วว่าดูดิคนกินก็หมดอารมณ์โตเกียวก็หมดอารมณ์แล้วไส้กรอกหลุดมาแล้วนะ หมดอารมณ์
อยากให้เธอมายุ่มยุ่มหัวใจฉันไปเลยได้ไหม
เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะทุกคนคะวันนี้เหมือนเดิมค่ะหลังจากที่หลายคนเรียกร้องมาว่าอยากให้หนูหรี่ทำคลิปห้าร้อยบาทจ่ายตลาดวันนี้เออว่าวันนี้นะคะหนูหรี่มีงบห้าร้อยบาทหนูหรี่จะซื้ออะไรกินกันบ้างซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดนกฮูกนะคะตลาดนกฮูกนนทบุรีนะคะซึ่งจะบอกว่าตลาดนี้กว้างขวางมากอาหารของกินของใช้เสื้อผ้าต่างๆเยอะมากแล้วก็แบบร้านหมูกระทะร้านบุฟเฟ่เยอะมากแต่วันนี้เรามาที่เป็นโซนของแบบพวกอาหาร street food นะมาดูกันว่าวันนี้นะคะห้าร้อยบาทจ่ายตลาดวันนี้หนูหรี่จะกินอะไรบ้างจะซื้ออะไรได้บ้างค่ะถ้าเกิดว่าหมดห้าร้อยปุ๊บก็คือหยุดปั๊บเลยนะเจอค่ะห้าร้อยบาทจ้าจะบอกว่าตลาดนี้เปิดดึกมากเปิดจนค่ำจนดึกเลยเธอนี่น่ากินมากอันนี้ชื่อร้านว่าโคตรอร่อยเมืองนนท์ก็จะเป็นแบบเป็นพวกมะม่วงของเปรี้ยวของดองต่างๆเธอดูนี่อันนี้พวกน้ำปลาหวานนี่มาดันมาเดินนะคะ
ไปนะคะโอเค
น่ากินมากน้ำลายมันแตกเห็นแผงหมึกย่างไม่ได้ไม้ละสิบบาทนี้นะคะแล้วก็เป็นหมึกกล้วยหั่นแบบหมึกอินโดก็ไม้ละสิบบาทเนื้อปลาหมึกนะคะสิบบาทไข่แท่งสิบบาทแล้วก็เป็นหมึกไข่ด้วยห้าสิบบาทขอกินแบบกรึบๆหน่อยกระดูกอ่อนไหมเอากระดูกอ่อนหน่อยเออเอาสักสามไม้ สองไม้ก่อนเราอย่างอื่นด้วยอันนี้หมึกไข่ข้างในเป็นไข่เลยเหรอคะไข่แท้เลยเนาะยอมห้าสิบก็ห้าสิบมาอ่ะนี่ค่ะเอาหมึกไข่แท้กับนี้นะคะอันนี้หมึกก็คือห้าสิบบวกสิบ เจ็ดสิบหักไปเจ็ดสิบบาท หนูหรี่ก็ต้องอยากกินของดองปะนี่เธอร้านเกาหลีดองนะคะก็เขาจะมีเป็นแซลมอนดองซีอิ๊วแล้วก็เป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะคะนี่เขาบอกว่าเจ็ดตัวร้อยผสมแซลมอนกุ้งห้าตัวร้อยสี่สิบแซลมอนหกชิ้นร้อยยี่สิบอันนี้ชื่อร้านอะไรนะคะ เกาหลีดองเราซื้อเสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปรวมกินทีเดียวพร้อมกันนะคะร้อยยี่สิบหมดไปแล้วเท่าไหร่อ่ะเหลือเท่าไหร่อ่ะเพราะฉะนั้นกินแบบประหยัดแต่เนี้ยมันอยากไงมันอยากกินมันไม่ได้กินหลายวันแล้วต่อกันเลยเธอของกินเยอะมากอ่ะยำใครชอบกินยำนะคะวิหอยโครงหอยแครงกุ้งพงกุ้งเผาเธอ นี่ของทอดมาดู fry ชีสต่างๆ ไก่กรอบนักเก็ตปลาสามชิ้น ยี่สิบ ปลาม้วนชีสต่างๆ ชีสบอลกุ้ง นี่อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราหยิบดีกว่าค่ะ อันนี้ชื่อร้านว่า fry ชีสเลยนะคะ fry ชีสเลย อันนี้น่ากินอันนี้เป็นกุ้งเค็มเอาอย่างละแบบอย่างละนิดละหน่อยเพราะว่างบห้าร้อยเนาะลุงงี้ตั้งงบพันดีกว่า อยากกินหลายอย่างอ่ะเอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าเราต้องกินหลายร้านชิมชิมก่อนนี่ค่ะแม่ ค่ะแล้วแม่ก็จะทำการทอดให้เรากินกัน ของหนูเท่าไหร่คะแม่ โอเคสี่สิบ แล้วเราก็จะเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบ เรากินแบบกรุบกริบอะเธอ เพราะว่ามันมีอีกหลายอย่างที่อยากกินแล้วงบเรามีแค่นี้ ของทอดได้แล้ว ของดองได้แล้ว ของทอดได้แล้ว ของย่างได้แล้ว ขอบคุณค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านว่าร้านสุขนิยม อุ้ยรู้ม่วงเบามาจุ่มเคยเราไม่ใช่เคยเขาคิดถึงที่บ้านนะเห็นม่วงเบาม่วงเบาใช่ไหมคะนี่ อ่า แล้วเขาก็มีแบบกะปิหวานปลาร้าน้ำปลาร้าพริกเกลือเค็มชิมหน่อย ดู อืม อืม เผ็ดนัว ได้กลิ่นปลาร้าเต็มๆ ได้แรงอ่ะเธอ อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบค่ะ
กล่องห้าสิบ ขอสักกล่องนี่ ห้าสิบบาท โอเค ตริ้งหักไปห้าสิบค่ะ อ่า ดูป้าทำน่ากินมาก ป้าแหววสาคูน่ากินมากเลย ดูป้าทำ นี่มาขายไงคะ
ป้าดูตรงนี้ สามห้าบาทหม้อเลย
หม้อหนึ่งเลยเหรอ <laughs> กล่องหนึ่งสามสิบห้าบาท
กล่องนึง
โอเค เดี๋ยวหนูเอากล่องหนึ่งเดี๋ยวขอดูป้าทำหน่อยหนึ่งวิธีการทำ
ได้เลยได้เลยได้
นี่เพิ่งลงเพิ่งลงแป้งไปเลยเธอ อันนี้ไส้เป็นถั่วเหรอครับป้า
จ้า
อ๋อ มันมีหลายสี บีทรูท อัญชัน ใบเตย แล้วก็กะทิ
อันนี้เป็นมะลิอันนี้ปลูกเองเลยไม่ซื้อ
มะลิ อ๋อทำเองหมดเลย ปรุงเองหมดเลย
โอ้ยบีทรูทก็ซื้อ
นี่ แล้วก็ป้าก็แบ่งอย่างนี้ อุ๊ย แป้งดูนุ่มอ่ะ
กินมาเดี๋ยวลองให้ชิมดู
นี่ไม่เป็นไรค่ะ ซื้อเลย มะลิก็ได้ค่ะแม่ อ่า อุ๊ย น่ารักมากให้ชิมด้วย มา เธอดูความเด้งๆ ใหม่ๆเลยแล้วแบบทำแบบสดๆใหม่ๆเลย
ร้อนนะระวังร้อนนะ อันนั้นมะลิ
อืม พอเข้าปากปุ๊บอ่ะ มันหอมมะลิตีขึ้นมาที่จมูกเลยอะแม่ แล้วไส้จะมีความหวานกำลังดีไม่หวานแบบแสบคอ อร่อย โอเคหนึ่งกล่องแม่ อร่อยมาก ใครมานะคะ มาได้เลยร้านนี้นะ ชื่อร้านป้าแหววเนาะ นี่ อันนี้แม่แม่เปิดขายทุกวันไหมคะที่นี่ ขายทุกวันเลยเธอมาได้นะ อืม
เอาเอาอะไรตกลงเอาสองอย่างสองอย่างเดียว
หนึบหนับ เอาเอาผสมดีกว่า ไม่เป็นไร ป้าแถมเยอะแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ย ไม่ต้องแถม น่ารักมาก แล้วทำสดๆใหม่ๆนู้นแล้วแป้งเขานุ่มมากเลยเธอ ใครที่ชอบกินนะคะ หรือว่าใครแบบอยากลองนะ ร้านป้าแหววสาคู ตามหนูหรี่มาได้เลย อยู่ในอยู่ช่วงกลางกลางตลาดสามห้าบาทโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะอุตส่าห์แถมให้ด้วย ร้านนี้นะคะชื่อร้านหมูปลาร้าวิบวับไม่เคยกินเหมือนกันแต่วันนี้เราจะมาลองกันแต่ว่าใกล้หมดแล้วนี่เหลือเท่านี้แล้วเหรอคะอุ้ยยังทอดอยู่ยังทอดอยู่
อันนี้เพิ่งขึ้นร้อนๆมาละสิบห้าค่ะ
เอามาขึ้นร้อนๆเลยขายไม้ยังไงคะนี่ แล้วแล้วปลาร้านี้เท่าไหร่อ๋อปลาร้าแถมเลยอะด้วยความที่เรางบวันนี้วางแผนว่างบห้าร้อยตอนนี้เราเหลือกันประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทซื้อแบบชิมดีกว่าสักสามไม้นี่ชิมแล้วนะสามไม้
ปลาร้าแถมค่ะ
<laughs> อย่างอื่นก็อีกเยอะเลยสามไม้ค่ะเดี๋ยวลองดูนะอ่ะแม่ค้าใส่ถุงให้เลยอันนี้ชื่อร้านว่าหมูปลาร้าวิบวับกินอ่ะคือเดินผ่านเมื่อกี้น่ากินมากแล้วก็แบบต้องแวะอ่ะโอเคเท่าไหร่คะ
ห้าบาทสี่สิบพอจ้ะ
สี่สิบห้า ตอนนี้นะคะห้าร้อยบาทงบของเราเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบถือว่าได้เยอะอยู่นะไปต่อเธอร้านนี้น่ากินมากเลยป้าตุ้มนะคะเป็นแกงคั่วหอยขมแล้วแบบเนี่ยดูหอยดิแกะมาแบบน่ากินน่ะแต่ว่าเราจะกินกันแบบสดๆอย่างนี้ได้หรอมันต้องกินกับข้าวต้องกลับไปกินที่บ้านแล้วแหละเมนูอย่างเงี้ยแต่ถ่ายรีวิวให้ก่อนว่ามีร้านแกงคั่วหอยขมที่ดูน่ากินมากเดี๋ยวจะกลับมานะคะยำส้มตำมีอยู่แล้วนะคะสารพัดเลยนะคะอันนี้นะคะชื่อร้านว่ายำแอบแซ่บเออไส้กรอกลูกชิ้นเธอโตเกียวร้านนี้น่ากินมากแล้วเขาทำเป็นแบบแผ่นใหญ่มากดูดิให้เข้าไปดูใกล้ๆชื่อร้านว่าขนมโตเกียวเฉยๆเลยเหรออยู่ข้างหน้าสุดเลยเธออันนี้ขายแผ่นเท่าไหร่คะนี่แผ่นละสิบบาทยี่สิบบาทไส้ไหนขายดีสุดคะตัวเอง
ไข่ไส้กรอกจ้า
ไข่กับไส้กรอกโอเคงั้นพี่เอาไข่ไส้กรอกหนึ่งนะคะลองชิมเอิร์ธเอาไหมไม่เอาเหรออ่ะเอาไข่ไส้กรอกหนึ่งค่ะอ่ะนี่อ่ะให้ดูให้ดูน้องเขาทำก่อนแผ่นใหญ่อ่ะสิบบาทเหรอคะไข่ไส้กรอกหรือยี่สิบ
ไข่ไส้กรอกยี่สิบ
ไข่ไส้กรอกยี่สิบเนาะ
อยากให้เธอมายุ่มยุ่มหัวใจฉันไปเลยได้ไหมยิ่งฉันได้ใกล้เธอที่ไรทำใจ
โอเคยี่สิบบาทพี่จ่ายเงินไว้ก่อนเลยเดี๋ยวพี่มาเอานะค่ะอ่ะเราเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเรียบร้อยค่ะโตเกียว ยี่สิบบาทไส้ไข่กับไส้กรอกเดี๋ยวเราไปชิมกันเนาะเดี๋ยวไปเอาหมึกย่างดีกว่าไปใครที่เป็นสายแมงกะพรุนย่างแมงกะพรุนสิบบาทนี่เลยเธอ แล้วก็มีน้ำจิ้มมีกี่แบบคะน้ำจิ้มสองแบบหรอ
สองแบบแล้วก็มีหม่าล่าด้วย
อุ้ยขอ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 ตักให้พี่ดูได้ไหมอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เป็นน้ำจิ้มอะไรคะถั่วตัดรสชาติแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานเผ็ดกลางๆร่อยๆอันนี้เป็นหม่าล่าอุ้ยหม่าล่านี่คือคลุกหรือว่าราด
ทาค่ะ
ทาเลยอุ้ยอยากกินอ่ะอ่ะเราเราเหลือตังค์เท่าไหร่ดูก่อนเหลือร้อยยี่สิบอ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาอันนี้สองไม้ไว้กินกับซีฟู้ดสองไม้ไว้กินกับหม่าล่าไม้สิบบาทเนาะแล้วก็อีกหนึ่งไม้ไว้กินกับถั่วตัดอยากลองไงเธอห้าไม้ห้าสิบโอเคจ่ายก่อนเลยตอนนี้เราเหลือห้าสิบเหลือเจ็ดสิบบาทแต่นี่ยังไม่ได้เอาของอีกหลายร้านนะเดี๋ยวค่อยชูอีกทีนึงแต่เรายังไม่บอกว่าอร่อยไม่อร่อยเราต้องชิมก่อนเดี๋ยวไปชิมทีหลังชิมแบบพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวจะค่อยรีวิวนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันเหลือเงินแค่เจ็ดสิบบาทแล้วก็เรายังมีหมึกย่างกับไส้กรอกที่จ่ายตังค์ไปแล้วนะน่าจะเป็นงบน้ำไปประมาณสามสิบหรือสี่สิบเออน่าจะเป็นของหวานแล้วแหละนะคะเราสัญญาตัวเองแล้วว่าวันนี้งบห้าร้อยบาทเราจะกินอะไรได้บ้างที่ตลาดนี้นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเกิดว่าได้มาอีกก็อีกห้าร้อยบาทแล้วก็เราลองร้านอื่นอีกแล้วกันนะคะเพราะวันนี้ห้าร้อยบาทอ่ะแค่นี้คนเดียวก็คือไม่รู้จะหมดไหมนะคะนะโอเคขอบคุณมากค่ะหมึกได้แล้วเธอเดี๋ยวให้แม่ค้าราดน้ำจิ้มให้เลยนี่อุ้ยซีฟู้ดแบบเป็นพริกแดงเหรอ อ่ะอุ้ยสีสันเธอเดี๋ยวไปกินกันโอเคค่ะ
นี้ไปให้ด้วยนะคะ
ฮะแถมด้วยเหรอโอ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยเขาแถมให้ด้วยหนึ่งไม้นะนี่เธอเดี๋ยวไปหาของหวานกันแล้วก็เครื่องดื่มนะเพราะว่าเราเหลืองบแค่เจ็ดสิบนะคะไปเธอส่วนของหวานนะคะร้านนี้นะคะ feel แบบอยู่ญี่ปุ่นเกาหลีหรืออะไรเกาหลีญี่ปุ่นนี่เมนูนะคะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสามห้า สี่สิบ สี่ห้านะคะเขาจะเป็นขนมปลานะคะเป็นไทยากิไส้ทะลักนะคะเดี๋ยวเราลองชิมกันเอาไส้อะไรดีอ่ะอยากกินถั่วแดงอ่ะไส้ไส้ไหนขายดีสุด ถั่วแดงกับนูเทลล่าอ่ะงั้นเอาถั่วแดงเพราะอยากกินถั่วแดงอยู่แล้วขอหนึ่งตัวค่ะเท่าไหร่คะสาม สามสิบห้าบาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือเงินทั้งหมดเหลือสามสิบห้าซื้อน้ำพอดี โอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนสามสิบห้าบาทนี่นะคะโอเคตอนนี้ค่ะดิฉันเลือกเงินเหลือสามสิบห้าบาทเพราะฉะนั้นเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากน้ำจ้ะไปจ้ะ อู้เงินงบเราหมดแล้วแต่เพิ่งมาเห็นหอยแครงอ่ะขอถ่ายหน่อยโทรดูมันอ้าปากแบบสดๆเลยอ่ะอันนี้ขายยังไงล่ะคะ ครึ่งโลร้อยเก้าสิบนะคะใครสนใจหรือว่าอยากกินหอยแครงลวกแล้วนะคะมาได้น้ำจิ้มน่ากินมากเลยอ่ะแต่ mission รายการก็คือห้าร้อยบาทตอนนี้เราเหลือแค่นี้ซื้อไม่พอต้องซื้อน้ำแล้วเดี๋ยววันหลังมานะคะชื่อร้านอะไรเอ่ยราชาหอยทองคำร้านนี้ก็จะแบบเน้นขายหอยสารพัดหอยเลยหอยนางรมหอยแครงนะคะใครที่แบบว่าตามหาหอยแครงอยู่นะคะคือน้ำจิ้มดูสีก็คือน่ากินแล้วอะเธอไม่อะไรมากโอเคเดี๋ยวรอบหลังมากินมาขอกินเป็นแบบน้ำอ้อยบ้างเพราะว่าพ่อค้าคั้นสดเลยเป็นน้ำอ้อยแบบเขาเรียกว่า Slurpee ปะเป็นน้ำอ้อยวุ้นเป็นน้ำอ้อยวุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เออน่ากิน ขวดใหญ่สามสิบห้าไม่ใช่อันนี้เป็นแก้วแก้วเท่าไหร่คะ สี่สิบกับห้าสิบแรงมาก
เกินไหมเกินไหม เกินงบไหมอะดูดิ
เธอเขาบอกว่าแก้วสี่สิบกว่าห้าสิบแต่เรามีงบเหลือแค่สามสิบห้าบาทจะต้องเกินงบอีกแล้วเหรอรอบนี้ตอน อี พี หนึ่งอะเราเกินไปห้าสิบบาท อี พี นี้เราเกินห้าบาทอันนี้แก้วเท่าไหร่คะ ขายสามสิบห้าด้วยเหรอ ก็คือลดปริมาณลงไปแล้วก็แบบสามสิบห้าบาทเออพอดีหมดพอดีเลยสามสิบห้าบาทเจอที่ร้านนี้เลยน้ำอ้อยโอดี้นะคะโอดี้น้ำอ้อยสดนะคะก็จะมีเป็นขวดแบบนี้ด้วยแล้วก็มีเป็นสมูทตี้อย่างนี้ด้วยนะคะอ่ะขอบคุณมากนะคะ น่ารักมากแต่ว่าคนอื่นขายสี่สิบนะอันนี้ก็คือลดปริมาณลงไม่ใช่ว่าแบบเอาเปรียบพ่อค้านะเรามีแค่นี้จริงๆตาม mission ที่เราวางไว้เธอตาม concept ของรายการหนูหรี่นะคะห้าร้อยบาทจ่ายตลาดวันนี้เอออันนี้ก็เป็น EP สองแล้วนะคะใครมีตลาดไหนแนะนำนะคะคอมเมนต์มาเลยนะคะวันนี้ผ่านมานกฮูกไงก็เลยแวะนกฮูกหน่อยนะคะเพราะว่าของกินก็เยอะขอชิมก่อนเลยเพราะร้อนมาก อืมเธอขนาดเขามาปั่นเป็นแบบปั่นกับน้ำแข็งแล้วมันยังหวานมากเลยอ่ะไม่สดได้ไงเธอพ่อค้าปั่นกันตรงนี้แล้วก็ไหลลงมาอย่างนี้เลยตะลุยกินนะคะงบห้าร้อยบาทนะคะตลาดนกฮูกนี่ที่ได้มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรมากินกันบ้างนะคะไปกินกันค่ะเธอและนี่คือห้าร้อยบาทแบบสมบูรณ์แบบที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าเพิ่มเงินหรือว่าเติมเงินเพิ่มนะคะก็คือจากภารกิจที่เราวางกันไว้งบห้าร้อยบาทจากตลาดวันนี้นะคะก็ตลาดนกฮูกวันนี้นะคะก็ถือว่าของกินเยอะมากนะคะแล้วก็อาหารหลากหลายมีร้านอาหารที่ซ้ำกันแบบไม่ไม่กี่ร้านก็คือหลากหลายมากเรามาเริ่มนี้ก่อนเลยอันนี้อยากลองมากเป็นแมงกะพรุนย่างเขาคลุกหม่าล่าอย่างนี้ นี่ข้าวปลาเลยค่ะ อืมแมงกะพรุนสดเลยกรุบมากแล้วตัวผงหม่าล่าชาเลยใครที่กินเผ็ดไม่ได้อาจจะแบบมีแบบแสบๆหน่อยกินได้เพลินๆ อืมมาลองแบบซีฟู้ดหน่อยก็คือซีฟู้ดก็คือแยกมานะคะนี่จ้ะ ราดไปเลยราดซีฟู้ดแบบนี้ไปเลย ท่วมๆเลยเธอ กรึบๆมาอืม อืมสดอ่ะซีฟู้ดเด็ดมากอันนี้ดีเลยร้านนี้นะคะ อืม สดมาก อืมมาลองเป็นน้ำจิ้มถั่วบ้างใครที่ตามมากินตลาดนกฮูกนะคะร้านแมงกะพรุนร้านนี้นะคะ ตามมาได้เลยถือว่าโอเคเลย อืมตอนแรกนึกว่าน้ำจิ้มถั่วจะออกหวานๆเปรี้ยวคล้ายๆซีฟู้ดแต่ว่ามันมีความหอมถั่วเปรี้ยวเผ็ดใครที่เป็นสายชอบกินแบบแมงกะพรุนกับน้ำจิ้มเด็ดๆอ่ะแนะนำและแมงกะพรุนกรุบดีไม่เค็มด้วย อืมนี่หมึกแม่ค้าบอกไข่แท้เลยนี่ ตัวละห้าสิบนะคะอันนี้นี่น้ำจิ้มคือสีแบบแสบซวงมากมาชิมกัน อืมหอมกลิ่นย่างมากไข่นุ่มมากหมึกก็คือสด น้ำจิ้มน้ำจิ้มเผ็ดแซ่บเลยเน้นเผ็ดเปรี้ยวน้ำจิ้มถูกใจเลยดูดิดูพริกเลย อืมหมึกสดมากแล้วแม่ค้าแถมหมึกให้ด้วยเมื่อกี้ มาทะเลต่อเธอก็จะเป็นแซลมอนดองราคาสูงไปนิดนึงสำหรับแซลมอนดองนะเหมือนเคยเจอร้านอื่นที่ถูกกว่านี้หน่อยนะคะแอบสูงไปนิดนึงเดี๋ยวมาชิมรสชาติว่าคุ้มกับราคาที่ซื้อไปไหมชิมซีฟู้ด อืมถือว่าไม่เสียดายตังค์โอเคเขาดองหอมมากเลยอะแล้วแซลมอนคือสดดี นุ่มละมุนลิ้นมากอะเธอ หอมงาด้วย อืมหมูปลาร้าร้านที่อยู่ติดกับแมงกะพรุนร้านเด็ดเมื่อกี้น้ำพริกปลาร้าแล้วก็พริกแดงซื้อมาสามไม้มาละสิบห้าบาทก็จะเป็นหมูแบบติดมันด้วยชอบอยู่แล้วอะไรที่ติดมันนี่ อืมแวบแรกเลยคือมันหอมหอมความหมักของหมูอะไม่รู้เขาหมักอะไรนะแต่มันหอมดีอะรู้สึกว่าน้ำจิ้มปลาร้าตัวเนี้ยมันเป็นปลาร้าที่ไม่ค่อยแรงมากใครไม่กินปลาร้าหนูว่าน่าจะกินได้ อืมแล้วหมูไม่เหนียวดีเลย เนี่ยเคี้ยวง่ายมากแต่รู้นะว่าใส่ปลาร้าแต่แค่แบบมันไม่ตีไม่ฉุนกลิ่นมันไม่คาวอ่ะอยากเผ็ดก็กินพริกไปเลยอ่ะอืม อืม อืมอร่อยค่ะอร่อยดีอันนี้จะมีกุ้งด้วยเธอใครที่เป็นสายของทอดนะคะแม่ก็น่ารักดีนะเจ้าของร้านอ่ะกุ้งเทมปู นี่ กุ้งก็คือมาเป็นหางนะแต่ตัวกุ้งหรือเปล่าข้างในเรามากัดดู อืม มีอยู่นะมีกุ้งนะแล้วไม่อมน้ำมันด้วย อืม love ของทอดอ่ะร้านนี้โอเคเลย ร้านเขามีหลากหลายมากเมื่อกี้ที่เราเห็นไหมเป็นแผงเลยอ่ะเยอะมากไม่รู้จะเลือกอะไรดีอันนี้เป็นชีสบอลจะยืดหรือเปล่าแต่เราวางไว้นานแล้วนะ ไม่ยืดแล้ว เราน่าจะกินเลย จริงๆอันเนี้ยเรากินแล้วเนาะเมื่อกี้คุณแม่ชิมแล้วสาคูแม่คือดีแบบเนื้อแบบนุ่มแบบหนึบหนับอ่ะแล้วที่แบบว่าแนะนำเลยเมื่อกี้ที่ชิมอ่ะกลิ่นมะลิอ่ะมะลิจริงเหมือนเราเดินอยู่หน้าบ้านแล้วมีกลิ่นดอกมะลิอ่ะเรามาลองชิมอันนี้ดูบ้างเป็นแบบรสอัญชันรสอะไรไปบ้างเนาะแล้วแม่ทำให้สดๆอืมมันนุ่มมาก อืมใครชอบกินอันเนี้ยร้านนี้ถือว่าโอเคเลยนะหอมมะลิอีกตัวอร่อยไส้หวานๆเค็มๆเผ็ดๆมีความเผ็ดด้วยนะไส้อ่ะ อืมโตเกียวมันหดแล้วว่าเราไม่ได้กินตอนที่มันแข็งๆอ่ะเอ้ยตอนที่มันกรอบๆอ่ะโอ้เสียดายอ่ะลูกนี้กินเลยอ่ะเป็นแบบว่าอุทาหรณ์นะคะซื้อโตเกียวมาเนาะควรกินเลยไม่งั้นน่ะมันหมดอารมณ์แล้วว่าดูดิคนกินก็หมดอารมณ์โตเกียวก็หมดอารมณ์แล้วไส้กรอกหลุดมาแล้วนะหมดอารมณ์
ร้อน
<laughs> ชิมรสก่อน อืมก็จะเป็นการได้กินโตเกียวแบบนุ่มๆรสชาติก็ดีเลยไส้กรอกกรอบมากแต่มันเหี่ยวแล้วอะขนมปลาแบบสไตล์ญี่ปุ่นพ่อค้าบอกว่าขายดีสุดคือไส้ถั่วแดงชุบ นี่ถั่วแดงอุ้ยมันมีแบบนมนมว่าครีมครีมแล้วปะชิมดูดีกว่าแต่หนูหรี่อ่ะจะชอบของหวานที่แบบไม่ค่อยหวานมากนะถ้าหวานมากเกินไปมันจะแสบคอมันจะไม่ชอบ อืมไส้ก็คือถั่วแดงแล้วมันก็มีความแบบนุ่มๆเนียนๆของตัวมันเหมือนเขาใส่ไส้หวานเข้ามาด้วยแต่หวานไม่มากหวานกำลังดีแป้งก็นุ่มดีเธอ อืมกินร้อนๆอร่อยเลยแต่นี่มันไม่ร้อนแล้ว มา ม่วงเบาแต่มันเหมือนแบบวางไว้นานแล้วเหมือนกันนะสีมันเริ่มขึ้นแล้วอันนี้เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยมากเป็นน้ำจิ้มแบบคล้ายๆแบบน้ำปลาหวานแบบปลาร้าพริกปลาร้า นี่ แล้วปลาร้าคือดีมากคนที่ไม่กินปลาร้าคือรู้เลยว่ามีปลาร้ามะม่วงยังกรอบอยู่เปรี้ยวจริง คิดถึงบ้านเลยอะหน้าบ้านมีต้นมะม่วงเบาเธอเก็บขอยกินง่ายๆเลยแต่พอมาอยู่นี่ต้องซื้อห้าสิบ อืมขอตัวกินต่อแล้วก็เก็บขยะเพราะว่าถุงเยอะเหลือเกินใครชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์งบใครมีตลาดไหนแนะนำนะคะคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวรีตามไปชิมตามไปลองไม่ใช่คอมเมนต์แค่ตลาดนะคอมเมนต์ร้านไว้ด้วยว่าไปตลาดนี้ลองร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้มาได้เลยเผื่อเราจะได้ไปลองกันนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยด้วยนะติดตามหน่อยได้ทุกช่องทางเลยค่ะ Facebook YouTube ไอ จี TikTok หรือว่าใครชอบกินแกงใต้แล้วก็ไม่มีร้านแกงใต้แถวบ้านก็สามารถสั่งพริกแกงใต้เครื่องแกงใต้ยายหนูหรี่ได้เลยนะคะขนมจีนน้ำยาปูไตปลาผัดเผ็ดคั่วกลิ้งได้หมดมีเยอะแยะมากมายเลยส่งฟรีด้วยช่วงนี้เข้าไปที่เพจเครื่องแกงใต้ยายหนูหรี่นะคะใต้แท้แน่นอนค่ายมาแล้วกว่าสามสิบปีแล้วก็มีโปรแถมกระโปรงกะปิเข้าไปดูได้ที่เพจนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย รีรีโนรีรี รี
รีนูรีนูรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์